ในอะโวคาโดมีเมล็ดที่เป็นอะโวคาโด และในอะโวคาโดที่เป็นเมล็ดของอะโวคาโด ก็มีเมล็ดที่เป็นอะโวคาโดอีกที และในพอแล้วมั้งปวดหัว สไลเดอร์ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ไหลแรงมากๆ มายังกับรถโกคาร์ทเลย อือหือ ดีนะเนี่ยไม่ลอยเลยบ่อลูกบอล ไม่งั้นเราเป็นแอปฟังเพลงเลย จุก นี่ถ้าพาแฟนนั่งชิงช้าสวรรค์ แล้วก็จ้างเครื่องบินมาบินรูปหัวใจแบบนี้นะครับ คงเป็นอะไรที่โคตรโรแมนติกไปเลยนะ เขาต้องใช้อะไรดึงต้นไม้ให้ล้มมาก่อนแน่ๆเลยครับ ส่วนฐานของต้นไม้มันถึงได้เผยอขึ้นมาอย่างนั้น อุ๊ย มีเด้งกลับ เป็นวิธีการตัดต้นไม้ที่แปลกดีแฮะ อุ๊ย คือในโหลแก้วนั้นมันไม่เหมือนสีที่ฟุ้งกระจายเลยครับ มันเหมือนพวกพลุควันหลากหลายสีอะโคตรอาร์ตเลย ดูทรายชายหาดที่กำลังถูกลมพัดนั่นสิครับ เห็นแล้วรู้สึกดีเนาะ แต่ถ้าลองนึกสภาพว่าเรากำลังนอนอยู่บนชายหาดแห่งนี้สิ แค่คิดก็รู้สึกระคายเคืองตาแล้ว แค่ท่านั่งเตรียมช้อนปลาก็กินขาดแล้วอะไม่ใช่ว่าค่อยๆก้มแล้วตกลงไปในน้ำนะครับ ไม่เอานะครับ อือหือนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ซะอีกนะครับ ตักยากเหมือนกันนะเนี่ย เป็นสีทาบ้านที่สีสันเหมือนชานมไข่มุกเลย ดูสีที่ติดมากับลูกกลิ้งสีสิครับ เยอะมาก น่าจะทาเสร็จแล้วนะครับ เลยมารีดสีออก เหมือนไม่ได้กำลังแข่งกันเลยนะครับ ขับกันช้าช้าโอ้มีสายมีสายปะโถเอ้ย นึกว่ารถเสียหลักซะอีกที่แท้ก็ตั้งใจเอาหน้ามาชนนี่เอง มันเหมือนมะกรูดเลยครับ แต่เป็นมะกรูดผิวเรียบ แม่เจ้าเปลือกจะหนากว่าไหนเนี่ย เปลือกเยอะกว่าเนื้ออีก แต่บีบออกมาแล้วไม่มีน้ำสักหยดเลยอะแห้งแกร่ง โอ้ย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 อกอีแป้นแล่นเข้าตึกแขก ถ้าเป็นบางคนเจอแบบนี้นี่หัวใจวายไม่ก็หมดสติไปแล้วนะครับเนี่ย เอาลูกโป่งมาหั่นไว้เฮ้ย ปุดยะ นึกว่าลูกโป่งลูกเดียวซ้อนกันอยู่หลายลูกเลย แถมมีน้ำแข็งด้วย ผมไม่อยากรู้แล้วล่ะครับว่าลูกโป่งซ้อนกันอยู่กี่ลูก แต่อยากรู้ว่าเอาไปซ้อนกันยังไงวะเนี่ย เป็นการขูดยาแนวส่วนเกินออกนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ผมขอเรียกว่ายาแนวแล้วกัน มันดูคล้ายๆพวกเศษพลาสติกอะไรอย่างนั้นเลยนะ สารภาพเลยนะครับ แว็บแรกผมนึกว่าเขากำลังแกะสลักไม้เป็นรูปปลานะครับ ที่ไหนได้มันเป็นปลาจริงครับ มองเกือบไม่ออกครับว่าเป็นหมาหรือแมว ชุดเซนิกาเมะคลุมซะเกือบมิดเลย ดีนะยังเห็นหาง เออ น่ารักดีอ่ะ เหมือนเลี้ยงโปเกมอนไว้ในบ้านเยอะเลย นี่มันเค้กมะพร้าวหรือเค้กกองยาวกันนะ ก้อนใหญ่จุง อุ๊ย เนื้อเค้กน่ากินมาก แถมมีไส้วุ้นมะพร้าวทะลักออกมาเลยอะของโปรดผมเลยครับ แป้งนุ่มฟู ดูเหนียวนุ่มดีจัง ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรดีนะครับ ขอเปรียบเทียบว่าเหมือนแป้งโรตีสายไหมที่ยังไม่สุกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ว้าว วิวนี้ต้องถ่ายจากในเรือที่กำลังแล่นแน่ ๆ เลยครับ สวยจังเลย น่าถ่ายรูปแล้วเอาไปลงขายใน Shutterstock นะเนี่ย คลิปนี้จะเป็นการเปรียบเทียบวิธีการเทน้ำออกจากขวดนะครับ ระหว่างวิธีการเทแบบตรงๆ กับหมุนๆแล้วเทเนี่ย แบบไหนมันจะเทออกได้เร็วกว่า ฝั่งขวาเร็วกว่าอยู่หลายวินาทีเลยครับ อือหือท่าสวยไม่ได้หมายถึงคนกำลังตีลังกานะครับ หมายถึงตากล้องเนี่ยแหละ ทุ่มเทในการถ่ายจริงๆ ช่างเป็นบรรยากาศที่น่าหมกตัวอยู่แต่ในห้องมากๆ อากาศหนาวๆ แต่เรานั่งผิงไฟอยู่ในบ้านอุ่นๆ เป็นอะไรที่โคตรมีความสุขเลย ชะอุ้ย เอานิ้วไปจิ้มหมึกแบบนั้นมันจะล้างออกไหมเนี่ย เออไม่ใช่หมึกปากกา หนวดยาวๆ น่าเอามาย่างกินเสียจริง แล้วนี่หอยอะไรครับ ยังกระฟองน้ำ บีบแล้วน้ำพุ่ง การเพ้นมือลักษณะนี้เรียกว่าการเพ้นเฮนหน้านะครับ อย่ามาเล่นมุกแบบไม่เห็นจะเห็นหน้าเลย เห็นแต่มือไม่เอานะครับ เหมือนใส่เครื่องประดับเลยแฮะ เหมือนอาจารย์แอนดรูดิกเอ้ยแอนดรูบิ๊กเลยอะกลมจัดจัดดูคลิปนี้แล้วกินอะไรไม่ลงเลยครับ เพราะว่ามันเหลียนมาก ผมไม่กลัวคนที่นั่งบนชิงช้าร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ผมกลัวคนที่กระโดดโหนนี่แหละ จะแบบกระโดดแล้วจับพลาดไงร่วงลงไปแทน กระโดดอย่างโหด อุ๊นี่มันคือน้ำตาเทียนใช่ไหมครับเนี่ยทำไมมันดูเหมือนมีบลูเบอร์รี่ด้วยล่ะ อาปากรอกันหน้าสลอนเชียฟันก็ไม่ค่อยมี เคี้ยวได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแตงโมแตกโบ๊ะเลยครับ ยังกระโดนช้างเหยียบ นั่นใช้เหงือกบดนะนั่นน่ะ Wonderful place มันเกินคำว่าสวยงามไปแล้วครับ มันคือความอัศจรรย์ เป็นอาหารตาที่วิเศษมาก มาดูมือโปรเขาส่งปูนกันครับ ไม่มีการใส่ภาชนะอะไรเลยนะ ส่งขึ้นไปทั้งก้อนแบบนี้เลย นี่เป็นการให้ความร้อนแก่โลหะ โดยวิธีการเหนี่ยวนำความร้อนนะครับ อธิบายอีกครั้งเผื่อบางคนไม่รู้ นั่นจะเป็นเรซินนะครับ พอเขาเทลงไปในภาชนะตารางสี่เหลี่ยมนี้เสร็จแล้ว เขาก็จะไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ ถุยไม่ใช่ถาดทำน้ำแข็งบ้าบอ นี่เจ้าตัวนาคกำลังวากเหรอเนี่ย นี่มันพี่นาคเลตโทสเปกชัดๆ เหมือนกำลังขู่อยู่เลยอะขู่ได้น่ารักมาก ของเหลวนี้ก็น่าจะเป็นเรซินเหมือนกันนะครับ แต่เอาไปทำอะไรนั้นผมไม่รู้จริงๆ ดูแล้วรู้สึกยังไงกันครับ รู้สึกดีไหม มันดูคล้ายๆพวกปลาแผ่นเลยครับ แต่คงไม่ใช่หรอกเฮ้ยน้ำเยิ้มเชียว น้ำมันเหรอ กินได้จริงๆเหรอเนี่ย มันดูไม่เหมือนสีที่เอาไว้ทาไม้ทาบ้านเลยครับ มันเหมือนเอากระดาษสีสีเขียวอะมาแปะไว้เฉยๆ เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจหรอกครับ ดูเอาความรู้สึกเฉยๆก็พอ นี่ประตูมันหลุด หรือว่ามันเป็นสไตล์เป็นดีไซน์ของประตูรถไฟบ้านเขาเนี่ย ถ้าผมมีบ้านอยู่แถวนี้นะครับ ผมคงเอาน้องหมามาเดินเล่นทุกวันน่ะ เผลอๆอาจจะนอนแม่งตรงนี้แหละ ไม่ต้องกลับบ้าน วิวก็ดีๆ อากาศก็สวยๆ แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยครับ ว่าที่เห็นอยู่นั้นคือมวลมนุษยชาติน่ะ ดูคร่าวๆ น่าจะมีเป็นแสนเลยนะครับเนี่ย อย่างนี้ไม่เหยียบกันตายเหรอครับ อันนี้แปลกจังเลยอ่ะ มันดูเหมือนเป็นต้นไม้มากกว่าที่จะเป็นผลไม้นะครับ เนื้อข้างในสีเหลืองเหมือนเนื้อสับปะรดไม่มีผิดเลย ใครรู้บ้างครับว่ามันเป็นพืชอะไร หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับว่า ถ้าฟันเฟืองมันเป็นรูปทรงอื่นที่ไม่ใช่วงกลมเนี่ย มันจะหมุนยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เอาไปใช้งานจริงๆได้ไหมเนี่ย เฮ้ย กล้องมือถือแดงแล้วเราเนี่ย เสียละซื้อใหม่เหอะ ไม่ใช่อย่างนั้นสิ ผมให้ดูเค้กหลากหลายรูปแบบที่อยู่ตรงหน้าต่างหาก น่ากินหมดทุกแบบเลย ที่ผมเคยเห็นจะเป็นการหมุนท้องฟ้านะครับ เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน แต่นี่เป็นการหมุนพื้นดินว่ะ แล้วออกมาโคตรดี เหมือนจะเป็นการขูดสติกเกอร์ติดกระจกออกนะครับ แล้วแบบนี้กระจกไม่เป็นรอยเหรอเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อกระจกใหม่แล้วปากดีจริงกู พอขูดออกมาเหมือนริบบิ้นเลย ลูกเม่นยังไม่ลืมตาเลยอะเก็บมาจากในห้องน้ำตามห้างหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นมันลูกเหม็น ขอนิดนึงแล้วกันนะ วิวภูเขาข้างหน้าสวยมากอะยังกะใช้ CG ทำเลย ถนนหนทางก็ดีๆ มีเลนจักรยานด้วย
โยกเอกเอ้ยน้ำท่วมเมฆเอ๊ะเดี๋ยวนะ น้ำท่วมเมฆได้ยังไงวะอยู่สูงขนาดนั้นนะเครียดเลย ความสมเหตุสมผลของเนื้อเพลงอยู่ตรงไหน
คลิปนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าเป็นโรงงานผลิตกระเป๋าเดินทางนั่นเอง ไม่ใช่การทำสีนะครับ เป็นการขึ้นรูปทรงกระเป๋าจากพลาสติก นั่นแหละ ถ้าถนนเส้นนี้อยู่ในเกม GTA นะครับ ผมบอกเลยครับว่า ผมไม่มีวันจะขับไปตามทางนี้แน่นอน แค่เห็นก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วอะดอกไม้หลากหลายชนิดค่อยๆ บานสะพรั่งพร้อมๆกัน แล้วก็แห้งเหี่ยวพร้อมๆกันด้วย คลิป timelapse แบบนี้เจ๋งดีแฮะ เหมือนกำลังเล่นสไลเดอร์บนพรมขนมิงเลยอะถ้านั่งสไลเดอร์ลงมาแล้วเอามือลูบตามข้างทางไปด้วย คงจะฟินน่าดู คนรอเล่นเพียบเลย ดูคล้ายๆเครื่องเล่น Gyro Drop ของประเทศเกาหลีเลย ดูไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเองไงแม่เล่นเป็นตุ๊กตายางเป่าลม <laughs> เรียกว่าตุ๊กตาเป่าลมเฉยๆก็พอมั้ง แม่เอาเสมือนเลยนะครับ จะเล่นเอารางวัลตุ๊กตายางหรือเปล่าเนี่ย พอดีเป๊ะเลยยางเดี๋ยวก่อนดิรอก่อน พอดีเป๊ะเลยครับแม่ เป็นโต๊ะที่ผสมผสานระหว่างไม้กับกระจกได้อย่างลงตัวสุดๆ อยากจะมอบรางวัลดีไซน์ยอดเยี่ยมให้เลย มองเผินๆเหมือนเอาของเล่นไม้มาทำเป็น stop motion เลยแฮะ แต่น่าจะเป็น CG นะครับ ดูเป็นเมืองที่น่ารักเชียร์ยังกับถ่ายทำหนังถ่ายทำ MV เลยอะชอบชุดที่แกใส่เดินชะมัด ปลิวพลิ้วลมเชียร์หยดลงไปแค่2หยดเองอะแดงเลย น่าจะคนอยู่นะครับ เพราะถ้าคนไม่อยู่เนี่ย ก็คงไม่เห็นมือคนกำลังหยดสีเมื่อกี้ เป็นงานที่เหมือนได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายไปในตัวเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าคนหลังไม่ดีก็ทำงานแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องใช้แรงในการกดหัวเจาะลงไปพอสมควรเลยแหละ โยน แล้ว ยิงแม่นจริงๆ เข้าแบบจังหนับเลย อีกนิดเดียวลูกก็จะตกพื้นอยู่แล้ว มาดูเมนูจากหอยนางรมกันนะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับหอยนางรมกันซะหน่อยละกัน หอยนางรมเนี่ยจะเป็นหอยที่แต่งงานแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่แต่งเนี่ยจะเป็นหอยนางสาวรม ผมกินทุเรียนมาก็เยอะนะครับ แต่ไม่เคยกินทุเรียนเผาเลยอะมันต่างกันยังไงอะใครเคยกินบ้าง แต่ที่เห็นในคลิปนี้สีสันดูน่ากินมากเลย ขนเยอะมาก เอ้ยไม่ใช่ หินก้อนเล็กๆ เยอะมาก เจอหินกรวดแบบนี้จะวิ่งหนีทันไหมครับเนี่ยใกล้จบแล้วเอาไปเหอะ โขดหินก้อนใหญ่มาก แต่ที่ผมติดใจก็คือสีสันมันนี่แหละครับ ลวดลายเหมือนม้าลายเลย พ่นสีเอาหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้มีคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเหมือนเอาถุงน่องไปใส่ไว้ในโหลที่มีน้ำอะ แก้วเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ ถ้าใส่น้ำร้อนลงไปก็จะยิ้ม แต่ถ้าใส่น้ำเย็นลงไปก็ใส่ได้ครับก็มันเป็นแก้วอะณร้านขายปลาแห่งหนึ่ง คนขายได้ทำการตักปลาตัวเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไปใส่ถุง และก็ขายให้แก่ลูกค้า ถามว่าแล้วมันแปลกยังไงใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นน่ะสิคิดอยู่เหมือนกัน เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน